ตอนนี้ก็ มาซ่อมตัวกล่อง ดิจิตอลนะครับ ซึ่งเป็นของยี่ห้อ anacontic นะฮะ ทีนี้ เดิมอาการของมันคือเปิดไม่ติดนะฮะ จะไม่ไฟก็สถานะจะไม่แสดงนะครับ ทีนี้ ก็ มาไล่วงจรนะครับ มาไล่วงจรเอา ปรากฏว่าไฟ มันมี C นะฮะ C เป็น C ที่ออกจากตรงกาวเย็นนะฮะ กาวเย็น เดี๋ยวชี้ให้ดูนะครับ ตรงนี้ C ที่ออกจากฝั่งกาวเย็นตัวนี้นะครับ C ตัวนี้เดิมนะฮะ มัน วัดได้สองโวลต์นะฮะ ซึ่ง สาเหตุเมื่อสังเกตด้วยข้างบนนี้อาจจะมองไม่เห็นฮะ เพราะว่า มันมองยากมากครับ พอไปดูตรงก้นนี่ก็จะเห็นว่ามันบวมชึงออกมาอย่างนี้นะครับ และวัดได้สองโวลต์นะฮะ ซึ่ง มันเก็บไฟไม่อยู่นั่นเองนะครับ ไฟมันตกนะฮะ ทีนี้ ก็จัดการเปลี่ยนนะครับ หรือถ้าเราวัดด้วยดิจิตอลนะฮะ ค่ามันก็จะ ต่ำลงนะฮะ จากเดิมพันมันก็เหลืออยู่ประมาณร้อยจากพันไมโครฟารัดใช่ไหมฮะ ถ้าวัดก็ประมาณเหลือร้อยไมโครฟารัด นะฮะ ตัวนี้นะฮะ อ่า ก็เลยจัดการเปลี่ยน ตอนนี้ เดี๋ยวผมจะเปิดไฟเข้าเข้าบอร์ดนะฮะ จะสังเกตหลอดเลดตัวนี้นะครับ อ่า ตอนนี้ไฟมาแล้วนะครับ อ่า ไฟมาแล้วนะครับ นี่นะครับ C ตัวนี้ก็จะวัดได้ห้าโวลต์นะครับ เพื่อที่จะรอจ่ายให้กับตัว เอ็ม ซี ยู ทีนี้เดี๋ยวผมจะวัดไฟให้ดูนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะได้ห้าโวลต์นะครับ เดี๋ยว นี่นะครับ ก็จะ เอาไฟบวก ก็จะได้ห้าโวลต์นะครับ ห้าจุดหนึ่งสี่ โวลต์ โอเคนะครับ